สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็มาลงแรงสี่ต่อหนึ่งนะครับแรงแดงห้าดาวนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับสี่ต่อหนึ่งเจอตึงมากเจอแกนทุกเกมแล้วเกมนี้ก็เจอครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้มาแนะนำด้วยนะครับเมื่อเราเจอตี้ตึงๆหลายๆตี้เนี่ยเราจะเดินเลี่ยงเขาอย่างไรนะครับผมสมมุติว่าเพื่อนผมตายไปหมดละเหลือผมแค่คนเดียวไม่มีเหรียญชุบไม่มีอะไรชุบนะครับแบกเพื่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมาดูกันว่าเราจะเอาชนะแรงแกนได้หรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับมาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันหน่อยนะฮะช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมคาตานะจิตวิญญาณหมาป่านะครับเข้ามานะครับผมก็จะมาในวันที่เก้าถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้ตัวนี้สวยนะครับคุณผู้ชมสุ่มแค่ครั้งละสิบเก้าเพชรห้าครั้งเจ็ดสิบเก้าเพชรนะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้ผมมีแล้วข้างในเนี่ยก็จะมีเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรแล้วก็หนึ่งร้อยสิบเก้าเพชรด้วยนะครับเผื่อได้โชคนะสุ่มสิบเก้าเพชรอาจจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ได้นะครับผมก็มาเล่นกันดูนะคุณผู้ชมส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดสปานะครับครั้งนี้กลับมาขายเพียงแค่กล่องละยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะข้างในเนี่ยมีหลายชุดเลยนะครับผมสามารถนำโทเค็นมาแลกได้ด้วยนะครับชุดนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยโทเค็นนะแล้วก็มีชุดอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับในวันที่
Okay. Okay.
สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผมส่วนทีเด็ดครับคุณผู้ชมมาในตู้แปดทีการันตีไอเทมนะครับตัวนี้เป็นถ้าเปิดตัวเวลาเข้าตี้นะคุณผู้ชมนะแล้วก็จะมีสกายวิงนะครับนี่เลยขี่ตัวนี้ลงไปเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องโดดร่มก็มาในตู้แปดทีการันตีไอเทมนะครับในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะ
Okay.
ในส่วนของ top up นะครับก็มีมาเหมือนกันนะครับ top up ลายสักขาวสุดเท่นะครับเติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้เป็นกระเป๋าอุ้ยกระเป๋าสวยอะฮะเหมือนกระต่ายซีซั่นหนึ่งเลยทุกคนแต่ว่าน่าจะโหดกว่า หุยหุยหุยพลาดไม่ได้ละผมต้องเติมละ ส่วนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็จะเป็นลายสักขาวตัวนี้เลยสวยอยู่นะก็มาจัดกันได้นะครับส่วนกิจกรรมที่ยังมาไม่ถึงนะครับก็จะมีชุดพี่ตูนนะเตรียมเก็บเงินรอไว้ได้เลยครับคุณผู้ชมลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดนะครับเออเร็วๆนี้เลยคุณผู้ชมในวันที่สิบสามนะครับถึงสิบเก้าพฤศจิกายนนี้ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหนูน้อยตุ๊กตาขี้เหงานะคุณผู้ชมนะชุดสวยเหมือนกันนะครับผมเห็นละมาในวันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้แหละนะครับผมนะ ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะจัดการแรงแกนอย่างไรนะครับบอกเลยว่า ซี หนึ่ง ผมก็ไม่หวั่นนะฮะเพราะว่าผมหลบนะครับผม เจอตึงอีกเละ โอ้โห ดูแต่ละคน เอาเวนเจอร์ทั้งนั้นเห็นชุดไก่ไม่ใช่เลยนะผมไม่ได้โหลดทรัพยากร <laughs> เจอแกนอีกแล้วตอนนี้ทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ซี หนึ่งช่วงหลังๆนี้ไม่รู้เป็นไรนะ เจอแกนบ่อยมากนะครับมาคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม
Okay.
วันนี้มาหนึ่งคนนะครับสี่ต่อหนึ่งอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็จำลองว่าเพื่อนเราตายแล้วกันนะเหลือเราคนเดียวเราจะเอาตัวรอดยังไงนะครับเมื่อเจอทีมตึงๆหลายทีมแบบนี้นะครับเกมอาจจะไม่ตึงนะมันอาจจะมีตี้แบบไม่ค่อยเป็นงานมาบ้างนะครับแต่ว่าเจอตี้ตึงแน่นอนครับคุณผู้ชม มาลุยบีมาเลยละกัน สมมติว่าทุกคนตายเนี่ยเหลือคนเดียวในตี้ไม่มีเหรียญชุบเพื่อนไม่มีมุมให้ไปชุบเพื่อนเนี่ยจะทำยังไงนะครับต้องเดินเลี่ยงเอานะคุณผู้ชมนะเลี่ยงแรงแกนเอาไม่งั้นเราสู้ไม่ได้นะครับต้นเกมพยายามอย่าไปบวกกับเขาเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาอาจจะอยู่กันครบตี้ไงแต่ปลายเกมเขาอาจจะโดนยิงกันบ้างนะครับวันนี้เสียงผมแหบๆนิดนึงนะคุณผู้ชม
Okay.
ตะโกนโปรโต้มากไปโอ้สกายวิ่งอย่างใหญ่เลย สวยเป่าสาม อุ้ย เอ็ม โฟร์ สามเลยเหรอสวยดี สวยดีฮะ ผมว่าเคียวมันเถอะทะว่ะคุณผู้ชม บิมาจะมีปะเนี่ยอ่าลูกซองยาวปืนปราบมาสเตอร์ ต้องดูดีๆนะคุณผู้ชมนะอย่าบ่มบามเด็ดขาดอุ้ยมีคนยิง อาร์ บี จี นี่ไงสาระ ดาวอะดี ไปไป มีเพื่อนปะ ต้องดูดีๆนะครับคุณผู้ชม ไอ้เมื่อกี้ก็ตึงนะ เห็นไหมแต่ที่ชุดไก่ไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่ได้โหลดทรัพยากร แต่หมัดมันนี่แดงเจ๋ได้เห็นไหมหมัดไฟด้วย น่าจะมีเพื่อนอยู่เอ้ย ตกใจคว้างเองตกใจเองไอ้บ้าเอ้ย เกาะสามก่อนเลย ปล่อยโดนครับเอ้ยข้างบนมีชุบกัน นะฮะผมซุนเลยชุบกันเหรอบ้านไม้มีคุณผู้ชม นี่ไง อืม อันนี้น่าจะน่าจะชุดจริงนะคุณผู้ชมนะเขาเล่นไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่
Okay.
ชุบกันได้แล้วด้วย โหไม่เข้าหัวเลย ต้องโชว์ลูกสองละ มาดิเอ้า แล้วมันชุบยังไงของมันวะไม่ได้ <laughs> อะไรของเขาครับนี่อ่ะ แตกไป พยายามอย่าเดินเมืองที่ เล่นเกมเขาชอบเดินกันนะคุณผู้ชม พยายามไปเมืองโหลๆของน้อยๆอ่ะหรือไม่ก็นั่งติ่มบนป้อมนี่ก็ได้คุณผู้ชม เห็นตัววิ่งผ่านก็นั่งติ่มไปเลย แต่ผมไม่นะครับผมชอบล่า entertain คนดูไง นั่งติ่มบนป้อมนะครับอย่าแบบ อย่าไปออกอ่ะเอาง่ายๆ โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยเอาว่า โฮ้ยข้างหน้ามีคนชุบคุณผู้ชม ไง ล่วง ไปไปมีตัวนะ ไม่ขึ้นหัวเลยไอ้บ้าเอ๋ยชิดครับจังหวะนี้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปกินน้ำไม่รุ่น ว้าว ตาย ตายไปครับ ห้าคิวนะฮะคุณผู้ชมฮะ มันชุบกันได้นะคุณผู้ชมมันยังไม่หมด วางกระเบิดไปก่อน กันมันมาเอาศพนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ก่อนก็ได้ อยู่แบบอยู่ใกล้ๆวงไว้อะทุกคน อยู่ใกล้วงอะไม่ต้องเข้าไปกลางวงกลางวงเราอาจจะเสียเปรียบเพราะว่าเรามีคนเดียวใช่ไหม เนี่ยไอจีโน่นี่ก็น่าจะเกณฑ์นะเนี่ยผมว่า ค่อยๆไล่เข้าไปดีกว่านะครับถ้าเราเลือกคนเดียวนะ หรือว่าถ้าเกิดว่ากลางวงมันมีแบบบ้านแคมป์ดีๆก็เข้าไปกลางวงเลยก็ได้ แต่สำหรับสไตล์ผมนะผมจะแบบ ถ้าเกิดผมจริงจังแต้มนะแล้วเลือกคนเดียวเนี่ยผมจะอยู่แถวๆนี้แหละผมจะยังไม่เข้าไปกลางวงหรอกเพราะว่ากลางวงมันเดือดนะครับผม เฮ้ย มีคนครับข้างหน้า พยายามสังเกตนะตาต้องดีครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเจอคนต้องใจเย็นที่สุดห้ามเปิดเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีกี่ตัว ถ้าเราเปิดไปเนี่ยเพื่อนอยู่ขวามือใช่ไหมสมมุติอะ มันจะยิงเราได้นะครับผม
Okay.
เฮ้ยมีคนดูเรา ลั่นไป อันนี้ก็ตึงนะทุกคนมีมัดไฟด้วย
Okay.
แต่ก็แพ้ผมอะครับทุกคนมาดิ เนี่ยวออย่างเยอะ ของโคตรฟูหมอนี้ ไอวอสิบเจ็ดลูกครับคุณผู้ชมบนแมปเหลือสิบเจ็ดคนเช่นกันเวลาวิ่งอ่ะพยายามวิ่งแบบแนวเฉียงนะถ้าเจอบ้านเมืองอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราต้องวิ่งเฉียงออกข้างๆนะครับ อย่าไปวิ่งตรงๆนะ
Okay.
เนี่ยพยายามอยู่แถวๆขอบวงนี่แหละอย่าเพิ่งไปเล่นกลางวงนะครับผมเช็คหน้าเช็คหลังให้ดีๆ เอ๊ะนั่นไง เจอแล้วหนึ่ง ใจเย็นนะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะครับต้องเช็คให้ชัวร์ก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill play ของเราต้องดีด้วยคุณผู้ชมต้องฝึกเยอะๆมันขึ้นบ้านบ้านไม่หมดปะเนียนไว้ก่อนเนียนไว้ก่อนอดทนไว้เฮ้ยมานี่ละ วิ่งขึ้นแน่นอน มาดิ อ่ะทำไมมานะครับอ่านเกมว่ามันต้องวิ่งเข้าวงข้างล่าง แน่นอนร้อยเปอร์ นี่ไงชักปืนละ กระทบต้นไม้จังหวะนี้ตาย อ้าว อุ้ย ตายไปซะโอ้โหระเบิดตัวเองไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อย่างชอบเลย เจ็ดคิวครับคุณผู้ชมบนแบบสิบเอ็ดคน ต้องคอยจ้องดีๆนะคุณผู้ชมนะเวลาวิ่งโล่งๆอ่ะถ้าเราไม่มีแอร์วอลอย่าวิ่งนะครับ
Okay.
พยายามวิ่งเข้าแบบเมืองอ่ะ ดาว เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็ตึงนะทุกคนอาจจะแรงแกนด้วย แต่ไม่มีของ เฮ้ย มาดิ ตายไปดิ อุ้ย ผมเกือบตาย ไอ้บ้าเอ๋ย จีโน่มันฆ่าไม่หยุดเลยว่ะทุกคน แต่วงเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้อยู่ริมริมวงนะ ต้องอยู่ภายในวงให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวห้าคนละ เราได้เก้าคิว สี่หนึ่งปะเนี่ย เจอ ใจเย็นนะ ลงๆจริงๆก่อน เฮ้ย อะไรไป ใจเย็นเพื่อน ผมมาดิ ใจเย็นนะทุกคนนะ ค่อยๆอ้อม เอ้ย มันยิงกันหรือใครหรือไงวะ น่าจะใส่กันนะครับผม เฮ้ย คิดว่าบาเลต วี เอส ไอ้บ้าเอ้ย มีตัวนำแล้ว มาดิ มาดิ ชุบตัวเองเหรอ ชุบตัวเองเหรอหึ เฮ้ย อ้าว เลือดไม่มี ไอ้บอกก่อน ขอหัว ตายไปซะ ตายไปซะเพื่อน เอ้ย มันชุบตัวเอง อย่าได้ชุบ อย่าได้ชุบ เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชม อยู่ไหนแค่นั้นแหละ ไอ้วอลสิบสี่ลูก เอ้า แบบกินไว้รุ่น อ้า โดนระเบิดตัวเองอีก ไอ้บ้าเอ้ย มาดิ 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 ทุกคน เป็นยังไง โนหนึ่งอะครับ แรงแกนนะคุณผู้ชมนะ ผมว่าแรงแกนชัวร์ ลองเอาชื่อไปค้นหาเลย สามตัวสุดท้ายเมื่อกี้ ไม่แรงแกนก็แดงหลายดาวอะ มาสเตอร์อะไรประมาณเนี้ย โคตรตึง สิบสองคิวครับ ที่หนึ่งได้ไงงง ที่เห็นมันแต่งตัวไก่อะผมไม่ได้โหลดเห็นไหม <laughs> ผมไม่ได้โหลด โอเค คุณผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบาย